นี่ส่วนมากนะเขาจะซื้ออย่างนี้ อันนี้ก็ไปก็ได้ นี่ แต่ว่าจะเอาตัวนี้ตัวกลาง
ครับปู่ชอบตัวไหนเป็นพิเศษครับปู่
ฮะ
ชอบตัวไหนครับ โอ้61บ่ โอ้61ชอบ61เป็นพิเศษ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมแอดมินมิกนะครับผมพาทุกคนมาที่วัดกลางอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับผมวันนี้ปู่คำแสนนะครับได้เดินทางมาทำพิธีนะครับผมวันนี้มีการยกเสาเอกนะครับผมเพื่อสร้าง สถานที่พักศพนะครับในวัดนะฮะวันนี้ปู่คำแสนนะครับจะนำตัวเลขเด็ดมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพา FC นะครับทุกๆคนไปชมบรรยากาศภายในพิธีกันครับว่าวันนี้นะครับจะมีตัวเลขไหนนะครับที่ปู่คำแสนให้นะครับ ถ้าหาก FC ทุกคนนะครับชื่นชอบเรื่องตัวเลขนะครับผมเอ็นมิงนะครับหาแนวทางมาให้กับคุณผู้ชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนั่นเองครับผม
ทำไมดวงอาทิตย์มันใหญ่จังอะ
แบบนี้เนี่ยดัน
นี่ดันเรื่อยๆก็เวียนที่ เราดูมาตั้งคนตั้งดูจักเลย
งวดวันที่1นะครับ เลขที่ออก สวยครับสาธุ ตู้มาก็จะตู้มา ที่จะตู้มากล้องจะตู้หมดเลย สร้าง
ครับปู่ชอบตัวไหนเป็นพิเศษครับปู่
ฮะ
ชอบตัวไหนครับ โอ้61บ่ โอ้61ชอบ61เป็นพิเศษ
พิเศษ61ครับ
แล้วรองลงมาล่ะปู่
ฮะ
รองลงมาล่ะรอง
ร้องบอก นี่ส่วนมากนะเขาจะซื้ออย่างนี้ อันนี้ก็ไปก็ได้ นี่ แต่ว่าจะเอาตัวนี้
อันนี้เป็นโรคเป็นเลขอะไรครับเลขทะเบียนรถอะไรฮะ ขนอะไรยังไงฮะ
81 5264ครับ
เป็น
ยกเสาเอกวันนี้
รถขน
ศาลาพักศพ เครนที่มายกเสาครับ
อ๋อขนเสาเอกอะนะ
ครับผมลองดูนะครับติด โชว์หน่อยโชว์หน่อย
หนูเอาด้วย
ไม่มีสี่ใบไหม ไม่มีมีแต่สองใบ
สองใบขอหนึ่งใบ
ไม่เลือกไอ้ยกอันที่ยังไม่ซื้อ
ได้เลขอะไรเนาะ
โอ้961ครับ
อ๋ออันนี้เราได้761คือเลขท้าย61ใช่ไหม
ครับเลขท้าย61ครับ
คนให้ใบหนึ่ง
ญาติครับญาติของครับ
โอ้แบ่งเลยบ่นี่แบ่งเลยบ่ โอ้ อันนี้เป็นเลขเสาใช่ไหมพี่
ฮะเลขเสาก็บอกเลขเสาแต่หนูได้เอานี้หนูเอานี้
อ๋ อชอบบุโผเนาะ
หนูเอานับนับตามอายุบวกอายุหนู
ตัวรอง โอ้61นี่
นี่แหละจะเป็นเศรษฐี
เศรษฐี
เท่าไหร่20
โอ้ เดี๋ยวสุดท้ายแล้วนี่เหมาเลยนี่ อุ้ยเหมาเลย อุ้ย อันนี้เลข61เลขปู่คำแสนใช่ไหมพี่
คำแสนครับผม
โอ้
961ครับ อันนั้นคล้ายกันผม
โอ้61เหมาหมดเลย16 61ไม่เหลือนะ โอ้ไม่เหลือเลย
มันมีอยู่เนี่ย
เลข61เลขปู่คำแสนยังเหลือไหม
หมดแล้วครับ
หมดเกลี้ยงเลยเหรอ
หมดเกลี้ยงเลยครับ
ชาวบ้านแย่งกันซื้อนะ
ครับ
3 ใบครับ3 ใบ
6191ตัว
3 ใบ
วันนี้เหมาเลยใช่ไหมพี่นี่
เลยครับเหมาเลย
เจอเมื่อกี้3ใบก็เลยเอาหมดเลย
เลย
โอ้โห